แต่หัวนะคิดว่าเออมันจะต้องกระด้างไม่นิ่ม พอได้มาทดลองขับ มัน feel เหมือนเรานั่ง เอส ยู วี
มันสุดยอดมากเลยค่ะ สมรรถนะสุดยอดแล้วก็นุ่มนวล
การขับ Toyota Revo-D ของเราคือรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมัน feel good อ่ะ เปลี่ยน feeling ไปเลยค่ะต่อไป
ปรับช่วงล่างใหม่เป็นแบบ จี อาร์ Sport ด้วยใช่ไหมคะ แล้วเป็น Super Flex Suspension ซึ่งสามารถปรับระดับได้ ก็สัมผัสได้จริงๆว่าเออการเข้าโค้งเรารู้สึกว่าเขาเอาอยู่
เพราะว่าตอนแรกก็คิดว่ารถกระบะจะมีความกระแทกกว่า แต่คันนี้ค่ะช่วงล่างนุ่มแล้วก็เกาะพื้นเวลาเราเลี้ยวหรือว่าโค้งอะค่ะเกาะพื้นได้ดีมากเลยค่ะ
มีวิสัยทัศน์อะไรอย่างเงี้ยมันมันมองเห็นได้กว้างขึ้นนะคะ
มองภาพกว้างขึ้น เห็นตั้งแต่แบบซ้ายไปขวาหน้าไปหลัง
มันจะเปลี่ยนมุมมองของทุกคนเลยนะ การขับรถกระบะสำหรับผู้หญิงอะมันเป็นเรื่องง่ายมาก แล้วก็ทุกคนสามารถขับรถกระบะได้เลย
จริงๆ แล้วมันนิ่มมากเลยทุกคนคือช่วงล่างแบบนุ่มสบายแล้วก็เกาะถนนหนึบมาก ถ้าเราขับได้นะทุกคนก็ขับได้